Special shipper
ปกติก็เป็นอยู่แล้ว
เป็น shipper
ใช่ค่ะ วันนี้ได้
เป็นสาววายในโซเชียล
รอบนี้ได้เป็นจริงๆ
ใช่แล้วจะได้มาเจอทุกคนนะคะ
แอบแอบคิดอยู่นะว่าแบบเวลาเราจิ้นเขาแบบที่เราเห็นตรงนั้นกลับมาวันนี้มันจะความรู้สึกต่างกันไหม
ใช่ ใช่
ต้องมาดูว่ามาในฐานะ อันนี้คือแบบถอดตัวตนลูกหมีซอนญ่าทิ้งเลยความเป็นดาราทิ้งจะเป็น
ใช่
shipper แท้ๆเลย
เป็น shipper ทุกที่อยู่ในจอค่ะวันนี้มาดูของจริง <laughs> เป็น musical ใช่ไหมคะ musical อุ้ยไม่เคยดู musical แบบแบบหญิงหญิงมาก่อน
หญิงๆเลยค่ะอืม
นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามาเรียนรู้ประสบการณ์จากน้องๆด้วยละกัน
ใช่เผื่อเราจะได้เอาไปปรับใช้เวลาเราไปออกงานอะไรอย่างงี้ด้วย
ถ้าเป็นสายยูริเหรอ จริงๆหมีแค่รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วกันค่ะ
อืม
เพราะว่าความธรรมชาติของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ในการขายลงไปที่แบบ คือคนจะ
ใช่
ship อะคือ ship ด้วยความเป็นน้องเลยดีกว่า
ใช่
อันนี้เป็นเหมือนตอนที่ลูกหมีซอนญ่ามีคนมา ship ก็คงคิดว่าคนคงชอบที่ลูกหมีซอนญ่าเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะอืม
ใช่ ก็เป็นยังไงก็แสดงออกแบบนั้น รู้สึกไงก็แสดงออกแบบนั้นค่ะ
โอ้ยหมีว่าไปได้อีกไกลเลยค่ะ ในช่วงนี้กระแสก็ดีมากๆแล้วช่วง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นช่วงปีที่แล้วก็เริ่มมา แล้วก็ปีนี้ก็คือหมีว่าบูมมากๆ น่าจะไปอีกยาวๆเลยค่ะ ในช่วงของยูรินี้แล้วก็มีคู่ใหม่ๆเยอะมาก
ใช่
ก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ใช่ เหมือนเป็น commu ของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบสนับสนุน commu นี้ด้วยค่ะ ค่ะน่ารัก
โหบางคนความสามารถคือแบบว่าพร้อมมากๆแล้วอะการแสดงมีเรื่องเรื่องร้องเพลงได้คือแบบหน้าตาน่ารักทุกคนพร้อมมาอยู่ตรงนี้มากๆแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กสมัยนี้เก่งอะพูดเหมือนตัวเองแก่นะ
ใช่เออ <laughs> เด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้
เด็กสมัยนี้เก่ง
ก็อาจจะแก่แล้วหรือเปล่าอะน้องๆดูแบบว่าอายุแบบน้อยกว่าพวกเราหรือเปล่า
เออ ใช่ค่ะมีตั้งแต่สิบต้นๆนะที่หมีไปดูมา ดีนะคะ เพราะว่ามันก็ต่อยอดจากตัวหนูเองด้วยสองคนเพราะว่า
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าลูกหมีซอนญ่าจะอ่าได้เล่นอีกกี่เรื่อง แต่ว่าพอมีน้องๆมาสานต่อในวงการยูริก็กลายเป็นว่ายูริเราก็ไปไกลมากขึ้น มีคนเห็นตรงนี้มากขึ้น
ใช่
ก็มีแฟนคลับต่างประเทศมองเห็นศักยภาพของคนไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ติดตามรายการ In The eight นะคะ ใน อี พี นี้แล้วก็ อี พี ถัดไป แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆ จนกว่าจะสุดท้ายเลยนะคะ final เลย
ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววายสาวยูริทุกคนด้วยนะคะ
สาววายต้อง
<laughs>
shipper
<laughs>